เห็นปะ ตัวลอยอยู่น้ำ ปลาข้อล่ะหรือว่าปลาช่อน สิถอดให้เบิ่ง นี่ มันมันมันลุง บัดนี้เหยื่อผัดเบิดนี่ ปลาเข็งค่ะ ว้า
เด็ก สิบหลังสิบสามสิบหลัง
ปลาสมาใส่ลายแท้
อืมมันเป็นเวลาเลย
หลังจากที่กินข้าวแรงแล้วทุกคนซ้อนมามาเฮือนนำว่าสิมาเอาผ้าห่มเมื่อ เมื่อเปลี่ยนพอมื้อนี้ปั่นผ้าห่มเนาะ ก็เลยนั่งลิ้นให้มันเย็นๆจังน้อยพอดีลุงเลินย่างไกลมา สิไปยามเบ็ดซ้อนเลยขอติดก้นไปนำเรา สบายดีเด้อสบายดีบดสุขูสุคนสบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะตอนนี้เรากำลังสิไปยามเบ็ดกับลุงเลิน ลุงจะใส่เบ็ดหยัง
กับปลาแบบเด็กนี่
อืม
ใส่เบ็ดปลา
ใส่เบ็ดปลาเพิ่นว่า ปลาเกือบโบกก็บ่ได้เอามาสำลุง เจ้าจะย่าง
ไม่ได้ล้ม
แม่นบ่ แต่สิมืดๆหน่อยจังหน่อยเพราะว่าบ่ได้มีไฟได้ไต่ไฟโทรศัพท์อย่างเดียวเลยเด้นี่
ว้าว
ไป
มันจับ
ใส่ใส่เบ็ดสามสิบกว่าหลัง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้บ่ แต่ว่าปลาในน้ำมันคือว่าหลายอยู่ ค่ำมาแล้วก็มืดรถจ้ะ
หอยกับปูน เก็บหอยเก็บหอย
บ่เก็บบ่ลุง
เก็บหอยบ่
โอ้
มีทั้งกระปูมีทั้งหอย
ไผไผคมจะออกไปไหมอืมนั่นแหละนั่นแหละมื้อนี้กระปูโค้งกับมี ในน้ำมีปลาในน้ำมีเขา ในน้ำมีหอยกระปูเอาอยู่ลุง
บ่เก็บเอาแต่หอยใส่เก็บ
หอยโขก ไป เจ้าก็หน่วยเดียวนะบ่จัก
นี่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 
โอ้ยังมีพอได้เก็บอยู่เด้นี่ อยู่ตามป่าเขาแต่ก็ห้อยหลายหลายแต่ว่าซุมเฮาเก็บ
ปลาเขาหก
อ่ะมันขึ้นสูงไปเลยเนาะ
มันบ่เห็น มันบัง
ไป
มันหกปลาเขามันก็เห็นได้ไง
เอาเหยื่อมาตามน้ำด้วย ใช่แถวนี้บ่
วางลุ่มพูทั้งกกอัน ทั้งกกกระเดานี่พู
เขางามเลยพี่น้องแถวนั้น
มีฝุ่นนี่
เนาะนางฝุ่น คันบ่มีฝุ่นก็ลองเบิ่ง <laughs> แองแต้ง ปอดบรรยากาศเงียบสงบฟังฟังได้ยินแต่เสียงแมงอะนะฮะ
เขียด เขียดที่นา เออเขียดนี้ แอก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 
เขียดแต่แอกบ่
เขียดที่นา
ยังกบบ่
เห็นอยู่เห็นโตนเขาปากเขา เขากะ เขาลงใส่ขายเนาะ
จะเข้าใส่วังเดี๋ยวนี้เขาก็บ่ได้เบิ่งแต่เขาใส่แถวริมริมพายอ่ะ คันแต่ใส่ในพายมันซัวอยู่แล้วเพราะในหันมันป่าเด้ แต่วันนี้มันให้หน้ามันอันนั้น สองหลังทำอิฐกับบ่ถึกแล้ว ป่ะ หลังต่อไปเลยบ่ถึกหาเกี้ยงให้ มันมาตอดกินซื่อๆ
ปากละลาย มันให้น้ำเนาะมันกินน้ำละลาย
อืม
อืมปลาลูกคอก
แม่นบ่
มันหมุนเยอะเยอะ
มันแนมบ่เห็นดอก
บางคืนบางหนึ่งมันขึ้นมาหลาย
โอ้พี่น้องเบิ่งนี่ยั่วยั่วยั่วอยู่เอาลุงเอาไปไฟโคมจ้ะ นี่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  ลูกปลาข้อลูกปลาช่อนนี่
เขาเพิ่งขึ้นมา ชั่วชั่วขึ้นมาเลย
มันหย่อนลงพื้นไปแล้วว้า
โอ้ย
มันแล้วค่ะ ปลาเค็งหน่อย <laughs> โอ้มันใหญ่สำนิทเลยติ
ลูกมัน
มันรุ่นตั้งแต่เขาดำนาทำอิฐผู้บ่นะ
อืม อืม
โอ้ได้ใหญ่สำนิท
เข่งเนาะนี่เนาะ
พอดีคิดเบ็ดได้ค่ะลุง
อืม
เออมือหนาไปลงเนาะ ไปหาแย่ไข่มดแดงมาซิดเบ็ดก่อนทุกคน
คิดต้องฝากเขาชูงคุณ
อืม เขียดจีน่าของเซลเซล ตัวเล็กแหกมันเลยเด้ฮะ เหยื่อเหยื่อใส่เดือน ญาติเฮาบ่กล้าจับ เสียงหยัง
ยังคือเขาเบรกรถบ่
แถวนี้คือบ่ได้มีรถ
มันแอ๊
<laughs> เจ้าอย่าเล่นฟ้าเขาเด้อ ถึกบ่
ร้อน
เกี้ยงอำหาบส่วนลายมีแต่เกี้ยง
นี่ว่าแล้วสิเบิดแต่มันไต่ออกบ่มีเว้นไปกินมากินข้าวแล้วมาแล้วหอยไว้
<laughs>
นี่ว่า มันบ่หลายโตครับ ประมาณพี่น้อง เป็นเด็กประมาณประมาณ
ลัง
เป็นน้อยตัวเดียว
เป็น
ต้นยามกลับมามันก็เป็นน้อยตัวเดียว
โอ้โห ใส่ห่างแถวลุง
เลาะไป
เจ้าใส่แถวแถวหน้าเขาอยู่
ไป โอเค เอาแค่ก็กว่าแล้วก็ลงมาที่หัวนี่ ใส่ที่ เลาะบนน้ำมันโบราณ
ย่างตามหลังเราต้อยๆ ใส่เบ็ดห่างคันหน้าก็มีแต่หญ้า
หลอนบ่
หล่นอีกแล้ว
ถือยัง ร้อน
สิได้ป่นอยู่บ่จังสิ เด้ลุง
ปวดเลยเนาะ
ถึกบ่ ฮะ
กระเค็งหน่อย
เอาอีกแล้ว ลุงเอาไปไม่ไฟอุ้ยปลาคอลุง
พอบ่
อืมนี่เข้ามาเลย
ก็น้อย
เห็นแต่หัวมัน
ก็น้อย
อืม นั่นดิ มันมันมัน เด็บปนแล้ว <laughs> ใส่หน่อไม้ส้ม
เสียง
มา
หมาบ่
อืม มาไปหาหลอดติดซึ่งสนั่น บักกะแพ้กับบุกินหอดเขาเล่นน้ำเขา
เหาะสนั่น
สองตัวจ้ะ แล้วก็ตามเนี่ยใส่ แล้วก็มาอีกเทื่อมอื่นเสาพวก
อืม อย่ามีกระยาเลยข้าน ข้าน
ผู้บ่
อืม เขาใส่ มาแน่ น้อย
คันผู้ใดบ่อยากนอนก็ยามเบิดคืนก็ได้เด้พี่น้อง คันป่าลาย <laughs>
ถึงอีกแล้วอีกแล้ว
ปลาเข็งบ่
ก็อยู่ย่อย
นี่นี่ นี่มันของแท้
เบิดเท่านี้ ตัวป่ายังไง ลูกมัน
ลูกปลาเข็ง ตัวนั้นบ่กินซ้ำบ่ เดือนก็อยากแจ้งในทางเทิงฟ้าเบิ่งในเดือนอยากแจ้งอยู่แต่ว่าฟ้ามาบัง
ฮ้อนทุกคนตกตก
เอาเอาเนาะ มิดซีรีบ่มีลมมีแรง ก็เสียบไว้
มาทำจากมันนะ
ใส่ นี่ดิ ตัวนี้กับปลาเค็งคือกัน บัดนี้เหยื่อผัดเบิดนี่ ปลาเค็งค่ะ ลูกปลา
โมมีอันนี้ฮะใส่
กูมานำ
ทิ้งไว้บ่
เหยื่อเบิดอื่นเช้าจะไปมาเก็บคือกัน โอ้เสียดายลุงมาหาเก็บขี้กระเดือนใส่อีกนะ
อืมครับ
แล้วขุดเหยื่อไว้แล้วมันไปเบิดทุกคน
นั่น
กูเบ็ดมาเลย
มันหัว มันรุด บ่ได้ เลย เป็นก็ร้อน
ตกมายามนี่ก็ใส่เบ็ดปูเบ็ดป่าเนาะเบ็ดกบ ตัวกบก็ยังอึดอยู่ปีนี้พอกินลูกหวกเบิดเลย
ที่กินของมัน
หึ
ที่กินของเขา
ถือไปจักตัว
มันรุดแล้ว
มา
มันคือตัวหอย
โอ้มันหอยมาเลียบ่จ้ะ
เรียกหอย มันเก็บยุบนะ
ฮะ
มันบนเก็บบ่ว่าหั่น
เก็บให้ได้สองหน่วย ในนี่นำบ่
อืม เบ็ดนะ
อ๋อ ในหอยมันอยู่ในเกาะเขา เอาจ้ะ
ไปข้อแล้ว
ถืออีกแล้วตัวนึง
เป็นกับปลาเค็ง
มันมันมัน ขึ้นมาดูลูก ชัวปลาเข็ง
นี่นี่ครับ
ทางนี้ก็มีดิ เห็นปะ ลอยอยู่น้ำ ปลาข้อล่ะหรือว่าปลาช่อน ที่ถอดให้เบิ่ง นี่ มันมันมันลุง
มันได้เหงื่อเบิดเลย ใช่ครับผมใส่เหงื่อ
พอแล้วอย่าเอาไรพอปนละ
เนาะเอาใส่มือหนา
เออเอาไว้ใส่ลายมือ <laughs> ใส่เบ็ดสามสิบกว่าหลังพูดได้
เบิดเหงื่อก่อน
อือหือ
เก็บไว้น้ำ
แล้วยามหอมทำอีเดปลาเค็งตัวหนึ่งว่าสั่น
นี่คือ
ถือบ่ โอ้แสดงว่าแถวหน้าเฮานี่ปลาลายจิ ถือฝั่งนี่บ่อู้ปลาคอลุง นี่นี่เบิ่งในอัน อันนี้มันจุดไป อุ้ยปลาโรดลุง ว้า ลุงปลาโรดแม่บักใหญ่นึง มันมันเช็ดแล้วบ่จังนี่
ตายแล้ว
อือแข็งแกเด้
มันถือทางตะปูนี่มัน
โอ้ยังบ่
มีไข่
อู้ปลาโรดนี่ปิ้งแซ่บกินกับตับบักทั่ว คือสิมัน
มีไข่
อืม มื้ออื่นสิไปกินข้าวเช้านำเด้อ
พูดได้บ่นี่
ร้านเพิ่นก็ได้ ปะ ไปอีกทางหน้า
นี่นะมัน หลอนเนาะ
มันตก
เฮ้ยขี้คร้านมายามเด้มื้ออื่น
กูมา
บ่มีเนี่ย
เฮาสิมานำดอก
บ่มีเหยื่อดิมันสิถือบ่
แต่ แต่เสาอยู่เอาตัวตัวเสียบไว้ดิ นี่ลุงมือไหนจะจะใส่ลงไก่ใส่แต่แถวนาเฮานี่ กับนาเจ้าแถวนี้ เพราะว่าแถวนี้น้ำมันบ่ได้แห้งเด้แหละป่ามันขึ้นมา ทางลุ่มมันบ่อยากอยู่ป่าไก่ แต่คันแคมน้องนี่อยู่อยู่
งามมันก็ตามเสียง
เดือนแจ้งงามงามพี่น้อง แต่ว่ากล่องซ่อนคือเป็นแบบนี้ เบิดแล้วไปไกลลุงสิบ่เห็น เดี๋ยวเมื่อเมื่อหอดอันจังส่องของเรา
ไปงูมาเที่ยวไปงูมาในเทียง
ใส่แต่แถวหน้าเจ้าของแถวตากะ แถวแถวลุ่ม ไปส่องบองวิธีต้มก็ได้ ดินกำลังแห้ง แล้ว แล้วแรงเลยส่องดูลุง ว่าใครอยากทะเล โอซี
นี่ พอได้ปิ้ง ปิ้งกินกับตำมันมะฮุ่งไม่เท่า
นี่นี่ นะตำถั่วสันกระปนใส่น้ำมันสุก ใส่บักพริกเผ็ดๆนี่เด้แล้วเสาแล้ว มื้ออื่นเสาก็สิบ่ได้เพิ่มอีกบ่ จักสองสามตัว หาเลาะยามเบ็ดจ้า มื้อหน้าเฮาสิไปใส่ลองเบิ่งก่อน
ใช่ครับ
เฮาเฮาบ่กล้าจับขี้กระเดือน
โอ้ยอยู่กล้าจับใส่เบ็ดไป
มาเสียบให้แล้วเนาะ เฮาย้าน
ขน้อยสองโตกับปลารถตัวหนึ่ง
มาแล้วพี่น้องแต่ยามเบ็ดเนาะลุงเลินกับเมื่อเป็นเทียมหอย อันนี้ผ้าห่มกำลังสิหือไปด้วยจ้า เอาผ้าห่มมาปั่นเนาะ เดี๋ยวสิได้ขออนุญาตลาละเด้อเนาะขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้นี่เด้อเนาะไปแล้วสบายดี กู๊ดไนท์จ้า